สวัสดีค่ะภูพิคเมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำเซรั่มใช้เองกันนะคะทำได้ง่ายๆค่ะ เพื่อแก้ปัญหาผิวหมองคล้ำ แก้ปัญหาเรื่องสิวทำให้หน้าเด้งใสนะคะ แถมยังประหยัดเงินอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิคเมืองหละปูนทำคลิปดีๆต่อไปกันนะคะ ไปดูกันค่ะ ค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีแตงกวาค่ะ แล้วก็จะมีนะคะอะโลเวล่าเจลหรือว่าเจลว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็จะมีวิตามินอ ีเข้มข้นค่ะ ใช้2แคปซูลค่ะ แล้วก็จะมีน้ำชานะคะ น้ำชาก็จะออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อและลดการอักเสบได้ดีนะคะ จากนั้นค่ะก็จะเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ เตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นแตงกวาให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้วิธีปั่นค่ะ เพื่อจะกรองเอาแต่น้ำนะคะ ใครจะสะดวกใช้ที่ขูดขูดก็ได้นะคะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ เมื่อกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมชามผสมนะคะ ใส่เจลว่านหางจระเข้ลงไปในชามนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำแตงกวานะคะ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำชาอีก 2 ช้อนนะคะ วิตามินอ ีเข้มข้นอีก 2 แคปซูลนะคะ ใส่ลงไปค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันมะกอกค่ะ 1 ช้อนชานะคะ จากนั้นค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เซรั่มของเราสูตรนี้นะคะ จะช่วยลดปัญหาผิวหมองคล้ำนะคะ ลดปัญหาเรื่องสิว แถมยังต้านอนุมูลอิสระนะคะ จึงทำให้ลดริ้วรอยนะคะ ทำให้หน้าขาวใสเด้งอย่างเห็นได้ชัดเมื่อใช้อย่างเป็นประจำนะคะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็หาภาชนะมาบรรจุเก็บไว้ใช้ค่ะ จะเป็นขวดหัวปั๊มแบบนี้นะคะ หรือว่าขวดสเปรย์ก็ได้นะคะ ใช้แบบนี้สะดวกใช้ดีค่ะ ในการเก็บรักษานะคะ เก็บเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ จะอยู่ได้นานประมาณ 7-10 วันเลยนะคะ วิธีใช้นะคะ ทาบางๆให้ทั่วไปหน้าและลำคอค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ จะช่วยลดปัญหาเรื่องสิวทำให้ผิวกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัด เมื่อใช้อย่างเป็นประจำนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอาลำพูนนะเจ้า